สวัสดีครับผมรณชัย เนตรอัมพรจากช่องทนายความวิชาชีพนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการยื่นคำให้การของจำเลยเข้ามาในคดีของระบบ Efiling นะครับ ซึ่งคดีนี้ ผมได้ยื่นใบแต่งทนายความ ในฐานะทนายจำเลยเข้าไปในระบบของ Efiling แล้วนะครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยก็จะยื่นเพียงคำให้การแล้วก็บัญชีระบุพยานของจำเลยนะครับครับเริ่มต้นเมื่อเราจัดทำคำให้การของจำเลยรวมทั้งบัญชีระบุพยานของจำเลยเป็น PDF โดยการลงลายมือชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้าสู่ระบบของ Efiling นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบ Efiling แล้วนะครับจากนั้นเราก็ให้เลือกที่แท็บ จำเลยหรือผู้คัดค้านตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกลงไปก็จะปรากฏแท็บยื่นคำให้การนะครับ ก็เลือกที่แท็บยื่นคำให้การนะครับ จากนั้นหน้าจอก็จะปรากฏยื่นคำให้การขึ้นมาให้เราใส่ข้อมูลนะครับโดยเราจะระบุ ชื่อศาลแล้วก็หมายเลขคดีดำ ที่เป็น E นะครับที่มีตามตัวอักษรด้วย E นะครับ เข้าไปนะครับเพื่อเราจะได้ดำเนินการในการตรวจหาสำนวนแล้วก็ยื่นคำให้การนะครับ ครับวันนี้เนี่ยผมจะยื่นคำให้การที่ ศาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นคดีมย. E 25/2566 นะครับเมื่อเราใส่รายละเอียดแล้วเราก็เลือกที่ค้นหาครับ ก็จะปรากฏรายการคดีขึ้นมานะครับจากนั้นให้คลิกที่หมายเลขคดีได้เลยครับ ครับจะปรากฏข้อมูลจำเลยนะครับซึ่งจำเลยในคดีนี้เนี่ยมี3คนคือจำเลยที่1ที่2ที่3ของผมเป็นทนายความให้กับจำเลยที่3นะครับ ผมจะยื่นคำให้การและบัญชีระบุพยานของจำเลยที่3ผมก็คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับให้เป็นเครื่องหมายถูกในหน้าชื่อจำเลยที่3นะครับ จากนั้นก็เลือกที่ถัดไปนะครับ ก็จะปรากฏเอกสารแนบนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำการแนบคำให้การของจำเลยที่3นะครับซึ่งจะทำเป็น PDF แล้วนะครับ สำหรับคำให้การจำเลยครั้งนี้ของผมเนี่ยไม่ได้มีเอกสารท้ายคำให้การจึงไม่ต้องยื่นเอกสารท้ายคำให้การนะครับแล้วก็ยื่นบัญชีระบุพยานนะครับโดยบัญชีระบุพยานของจำเลยที่3ที่ผมจะยื่นนี้เนี่ย มีพยานอยู่2อันดับนะครับซึ่งจะต้องกรอกรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ2อันดับนะครับแล้วก็เลือกไฟล์บัญชีพยานที่จะทำเป็น PDF เรียบร้อยแล้วเข้ามาตรงนี้นะครับเพื่อเตรียมที่จะทำการอัปโหลดตรงนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเอกสารก่อนนะครับ ครับเมื่อเราเลือกเอกสารเป็นคำให้การจำเลยที่3แล้วก็บัญชีระบุพยานของจำเลยที่3โดยการ ระบุจำนวนของ พยานในช่องตรงนี้เรียบร้อยตรงช่องอันดับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการอัปโหลดคำให้การแล้วก็บัญชีระบุพยานเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ครับก่อนที่เราจะทำการยืนยันว่าเราจะยื่นคำให้การและบัญชีพยานนะครับ ก็ควรที่จะตรวจดูไฟล์คำให้การและก็บัญชีพยานที่เราอัปโหลดไปแล้วนั้นนะครับ ว่าเป็นคำให้การและบัญชีพยานที่ถูกต้องด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาที่จะต้องมาทำการแก้ไขในภายหลังนะครับ หลังจากที่ตรวจดูแล้วว่าไฟล์คำให้การ ของจำเลย แล้วก็บัญชีระบุพยานของจำเลยเป็น คำให้การและบัญชีพยานที่ถูกต้องของคดีนี้นะครับ ฉะนั้นก็ทำการยืนยันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนในการยื่นคำให้การ และก็บัญชีพยานเข้าไปสู่ระบบสำนวนของ Efiling แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยท่านก็สามารถที่จะพิมพ์ใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินตรงนี้เก็บไว้เพื่อดูหมายเลขอ้างอิงได้นะครับ ในการตรวจสอบภายหลังนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถกลับสู่หน้าหลักแล้วก็ออกจากระบบได้นะครับ หรือจะออกจากระบบได้เลยก็ได้นะครับ ครับสำหรับการยื่นคำให้การและบัญชีระบุพยานของจำเลยเข้าสู่ระบบ Efiling ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ